สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ ประเภทมีดหมอมาให้ชมกัน มีทั้งหลวงพ่อเดิม หลวง พ่อรุ่ง แล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับ เล่มที่ถืออยู่นี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับ ขนาดไซส์ใหญ่ ขวานช้างนะครับ ก็ 15 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขา 9 นิ้ว ด้ามไม้ ฝักไม้ กันตรงนี้นี่เป็นพวก แผ่นเงินนะครับ เงินผสมกับโลหะ แล้วก็ ตีหลอมออกมาให้เป็นกันมีด ฝักรัดหวายไว้ ยังสวยสมบูรณ์ สภาพเก่าดี ลายเสมาใบโพศิลปะช่างชาวบ้านยุคต้นๆ เก่ามากเลยเล่มนี้ ก็เป็นขนาดไซส์ใหญ่ขนาดขวานช้าง สันใบหนาสภาพสวยนะครับเล่มนี้ ข้างอุด แน่น อุดสนิทมาก เหมาะสำหรับคนชอบเล่มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อกวยครับ 9 นิ้วใบ 5 ด้ามไม้ฝักไม้กันและแหมรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโต อันนี้ก็เป็นขนาดพกพา ความยาวนี่กำลังดีเลย ลายหน้าเกี้ยวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่าน แล้วก็มียันตรงนี้ด้วย ยันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกัน ใบเป็นใบเลดขาวๆ สภาพก็เดิมๆครับ อุดแน่นสนิทมาก ทรงเขาก็จะออกแนวแบนๆหน่อย แต่ไม่ได้บางนะครับ ก็ สมเหตุสมผลกับด้ามแล้วก็ฝักของเขา ต่อมานะครับเรื่องสุดท้าย อันนี้เป็นสาริกาหลวงพ่อลุ่งครับ หายากมากเลยครับเล่มเล็กๆแบบนี้ 2 นิ้ว ความยาวนี่เขาอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็ 1 นิ้วนะครับ ด้ามเขาฝักไม้ กันและแหมเขารัดพวกทองแดงไว้นะครับ เป็นทองแดงเก่า ดูความเก่านะครับ งดงามชัดเจนเล่มเล็กกระทัดรัดมากเลยครับ แล้วก็ดูทรงเขาเป็นทรงอ้วนปะหมอ ลายเสมาเปลวเพลิงก็มีให้เห็นนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเล็บจิกคว่ำหงายก็ได้ ใบออกเหล็กสีขาวๆสวยๆเลยครับ ตะกรุด3ดอก ตะกรุด3กษัตริย์ สวยมาก ตรงข้างเขาก็อุดแห้งแน่นดีนะครับ อาจจะมีช่วงเป็นโบโบไปนิดนึงนะครับ ตรงช่วง ข้างของเขาตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ลึกนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ เก่ามากเลย เล่มเล็กๆแบบนี้หายากมากหลวงพ่อลุ่ง วัดหนองสีนวลนะครับ ขนาดไซส์สาริกา ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตรงช่วง เป็นตรงล็อกมีดนี่อาจจะไม่ค่อยแน่นมากก็เนื่องด้วยความเก่า แล้วก็ ไม้ของเขามันก็หดตัวตามกาลเวลานะครับ แต่ก็ยังคงอยู่ทรงได้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามมากคุ้มค่าสุดๆเลย ก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับ การกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ